แต่ปูร้านเนี่ยมันสดมากนะปกติ
ว้าว ว้าว ล่อนเลย
มันไม่ยากอย่างที่คิดเลยอ่ะ
โอ้โห
ง่ายมาก
ผู้มาพิชิตกรรเชียงปู
เขามีบอกขังทุกอย่างเป็นๆหมดอ่ะ
มาถิ่นปูม้า
เมื่อกี้เดินขึ้นมา
กับกรรเชียงปู
กั้งมีบอก
ฟินมากครับ
ตัวเต็มมาก
กั้งไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่มาก
ปกติไม่เคยกินแล้วนะ
นี่ครับ
หวานหวานนุ่มเนื้อ่มันนุ่ม
นี นี่ครับ
อยากซื้อ เพิ่งเคยเอาไปทอดเองไม่อร่อยเนี่ยเพราะว่ามันต้องทอดให้มันน้ำมันเยอะๆกรอบๆใช่
น้ำมันเยอะๆถึงจะอร่อย
แล้วทอดไม่กรอบมัน
อร่อยมากสด
หวาน
มันต้องยอมอ่ะเพราะว่ามันเจอปูม้าแล้วเราก็ต้องทิ้งทุกอย่าง ปูม้าเนี่ย ตราดกับ บางแสน นะครับ จะเป็นที่นิยม บาง
ปูม้ามันร้องไง
คือถ้าเป็นบางแสนนะเมนูตามโรงแรมนะปูม้าทั้งนั้น มันเป็น signature
โอ้โหถ้ามันไม่ขายไม่ดีเลย
แต่กล้ามมันสวยไงพอเราออกทีวีแล้วมันเท่
อืม นี่ก็กินไปสิก้าแบบเพิ่งกินเนื้อ
กินเสร็จแล้วต้องมีเสียง sound effect ชักดาบอ่ะ ตายคุณเลคุณกินขนาดนี้เลยเหรอ โหดมากเลย
เอาถ่าย
ไม่แต่ปูม้าเนี่ยมันสดมากนะปกติมันจะไม่ได้เนื้อเยอะขนาดนี้ไง
ว้าว ว้าว โอ้ตาย
ดูดิกินปูเต็มเลย
ตาย กินอย่างนี้ตัว
โอ้ย
โอ้ โอ้ดูหน้าตาคุณกิน
ต้องกัดเหมือนคนที่เขากินปูไข่ดองเขากัดไปเลย พี่ตายกัดไปเลยคนสวยๆเขายังกินกันแบบนั้นแหละ
ไม่เราไม่สวย
ทิ้งความสวยไว้ชั่วคราว
โอ้ย ใช่มันต้องรู้ถึงความอร่อย
ชั่วโมงนี้ พีชีพ
มือเลยแต่เหมือนจะทอดอยู่ก็
ใช่
ไม่ไหวละ
ดึงอะไร
กลัวเนี่ย
อะไรอวน
กินกิน
เราลง
ตอนแรกถ้วยขนาดนี้ครับคุณเลขาซัดไปเหลือขนาดนี้ครับ เธอมาเพื่อ
เอาถ้วยน้ำจิ้มมา
เธอมาเพื่อ
จะเติมได้เลยค่ะ
เธอมาเพื่อน้ำพริกเกลือโดยเฉพาะ
น้ำพริกเกลือเขาเด็ดมากน้ำพริกเกลือเด็ดมากสังเกตจากเหงื่อค่ะ
เขาจะบอกพี่เอฟต้องถ่ายนี่
ตอนแรกว่าจะตั้งใจกินนะฮะ
เป็นไง
อดไม่ไหว
สุดท้ายแล้ว
เป็นคนที่ชอบปูม้าครับ
ทะเลนของข้างเนี่ยเก็บง่ายแล้วเราจะเอาไปทำเป็น
เป็นคนที่ชอบปูม้าอยู่แล้ว
เพิ่งรู้ตัวเนี่ยว่าตัวเองชอบปู
มาตราด ต้องปูม้า นะครับจันทบุรีจะกินปูดำ ปูทะเล ปูม้าต้องมาตราดหวานสดอร่อย เดี๋ยวแกะก่อน
เสียงดังหน่อยก็ได้
ปลาหมึกที่โต๊ะนี่ยังมีเยอะนะอันไหน
กันเชียง ปูม้าครับ จิ้มครับ
เห็นไหม สุดท้ายแล้วก็อดไม่ได้ นักรีวิวก็ต้องรีวิวอยู่แหละ
ครัวแหลมสองอะนะ
ไม่ใช่ครัวลุงตี๋
สดมาก หวานมาก อร่อย
ชิมแล้วค่ะ
ว้าว
มาก่อนหน้านี้หรือเปล่าคะ
นี่ครับ กินน้ำกินนมสุด
มาถึงนี่แล้วทานน้อยไม่ได้เดี๋ยว
นี่ฮะ
ด้วย
ป้า
อืม
อ๋องั้นลองอันนี้อันนึง ไหนลองอัน ลองเลยเห็น
เต็มปากเต็มคำนะ
ปูม้าที่เนี่ยเนื้อแน่นมากปกติเราจะเจอปูม้าแบบไม่มีเนื้อ เมื่อกี้ไปถามเขามาว่าไซส์กลางกิโลละ450
อ๋อ
ไม่ได้แพงมากอย่างที่เราคิดเลย
450กี่ตัวโล ประมาณ
8-9 ตัวโล
โอ้ยแค่นี้ก็อิ่มแล้ว
แล้วคุณดูดิ กัดเข้าไปคุณได้เนื้อปูเต็มๆอร่อยไม่แพ้ ปูดำของที่จานเลย
ปูดำแล้วที่บ้านเราก็กิโล800
ใช่ได้5-6 ตัว
มันจะแตกต่างกันรสชาติอะไร
ใช่แต่รสชาติมันไม่เหมือนกันนะ
ทุกคนรู้อยู่แล้วนะ เรื่องของ ปูม้า
อยู่เจ้านี้เคยกินแต่ยำปูม้าแต่เนื้อมันจะน้อยมากเพราะมันเป็นปูม้าสด แต่ที่เนี่ยปูม้านึ่งแต่เนื้อมันแน่นมาก
อืม
แต่พวกนี้ไม่มีพยาธินะ กินได้เลย
ไม่มีใครบอกได้หรอกว่า อร่อยขนาดไหนจนกว่าคุณจะมาลองเองต้องลองนะคะร้านครัวลุงตี๋ที่ตราด ลึกลับหน่อยแต่ว่าสมมากถ้าเกิดคุณมา
อืม
สมกับการรอคอย
แบบนี้
กุ้ง
เนื้อ
ที่เป็นลูกค้าเจ้าแรกๆที่เขายังไม่มีร้านแต่เขารับปูแล้วเราซื้อปู
อ๋อ
มาซื้อที่นี่มาซื้อที่นี่เสร็จเขาก็พัฒนาเป็นแบบเราโทรสั่งได้ พี่ก็จะเดินมาซื้อที่นี่เพราะบ้านพี่อยู่ไม่ไกลตรงนี้
อืม
อ๋อ
พี่ก็จะมาซื้อ พอซื้อเสร็จ เขาจะธนาส่งพี่ก็จะบอกว่าพี่อยู่จันทร์ก็จะบอกเอามาส่งที่ไฟฟ้า
อืม
มาส่งไฟฟ้าพอพี่โทรมาก็จะบอกไฟฟ้าใช่ไหมคะเป็นลักษณะนี้จนกระทั่งเขาพัฒนาเป็น
เป็นร้านอาหารอืม
ร้านอาหาร
จากร้านอะที่รับซื้อปูอะตอนนี้ก็พัฒนามาเป็นร้านอาหารอะ แล้วก็วิวข้างร้านเขาอะเดี๋ยวให้พี่เอ็กซ์พาไปดู ข้างๆมองไปมันก็จะเป็นทะเล
ตอนนี้ลมทะเล
ใช่ ก็บรรยากาศดีมากอืม
คนนี้นี่ครับไม่พูดไม่จาเหงื่อแตกครับนี่คือเหงื่อ
เขาจะไปรอตรงนั้น
อันนี้ไปแกะกั้งครับกั้งครับ แกะกั้ง
เขากินไม่เป็นเขาก็แกะไม่เป็น
ฉีกเลยเนี่ยครับ
ฉีกตรงนี้ที่พี่บอก
เนี่ยเปิดหัวเปิดท้าย
ใช่ไหมคะ
เอาเปิดหลังก่อนเปิดหลังก่อน
เปิดท้ายอ่ะเปิดหลังก่อนนะคะอุ้ย
เห็นไหมล่อนเลย
มันไม่ยากอย่างที่คิดเลย
โอ้โ
ไม่
อ่ะมัน
ห
ยากไม่ยากเขาตัดข้างๆมาให้แล้ว
ง่ายมาก
เปิดตูดเอ้ยเปิดท้อง
โอ้โห เปิดท้องมัน
ยังไม่ได้ยินหัวหน้าใส่เขา
โอ
โอ้
้
ย
ย
โอ้ยโอ้
แถมหนีลูกน้องมาอีก
กินจิ้มเลยครับ
ลูกน้องยังไม่รู้หัวหน้าไปไหน
จิ้มเลยครับ ลองดูไหมครับ แพ้เหรอครับ
ไม่ไม่เคยกิน
ลองดูมัน
สองรู้ไหมไหนหัวหน้าฝ่ายผมอยู่
โอ้ยไม่เคยกินเลยนะคะเนี่ยคือครั้งแรก
เนื้อสดกว่ากุ้ง
หาพี่ต่ายไม่เจอ
ที่จะกินกั้ง
เนื้อมันสดกว่า
ปกติยังไงก็ไม่ยอมกินใหญ่แค่ไหนก็ไม่กินแต่คราวนี้
ได้ข่าวว่าหนีลูกน้องบอกว่าตีสองพี่ต่ายอยู่ไหนนะผมติดต่อพี่ต่ายไม่ได้เลยไม่รู้พี่ต่ายไปไหน
ครั้งแรก
รสชาติต่างเลย
ใช่ มันคือความหวานความหวานที่มีมากกว่าความนุ่ม
เปิดกันโอ้โห เนี่ยวิธีการกินกั้ง ตัดด้านข้างครับแล้วก็เปิดหลัง อ้าวแล้วก็เปิดท้องอุ้ย เปิดท้องออกมาเป็น ว้าว ไม่รู้มาร์ควินเคยมาอย่างไม่รู้นะ เราทำเสียงแทนมาร์ควิน อันนี้ จิ้มถ้วยเล็กไม่ไหวขออนุญาตจิ้มถ้วยใหญ่ เพราะว่ามันตัวใหญ่มาก ใช้ถ้วยเท่านี้ครับโอ้ย โอ้โหจุ่มเลย ไอ้ยา โอเค วาง
ช่วยทำมาหากิน
เดี๋ยว
อื
เทไหม ไม่เทปลา
หมด
แอร์รับโทรศัพท์ไม่ไหวอะล่ะ
หมดไม่เหลือหมด
มา
หมด แต่คนนี้ยังไม่หยุด วันนี้ต้มยำหัวปลาปลาเก๋า
แหววฉลาดเลยนะกินหางอ่ะ
อันนู้นปลาเก๋าทอด
อ้าวเอา
ราดน้ำปลาเอ้ยไม่ใช่
เอาใส่ชามตัวเอง
ราดพริกปลาเก๋าราดพริก
น้องพี่ขอเป็นเป๊ปซี่มั่งพี่เอาเป๊ปซี่น้องน้องน้องพี่เอาเป็นเป๊ปซี่มั่ง
เฮ้ยกั้งยังอยู่กั้งยังอยู่เดี๋ยวเสร็จ
แก้วพี่
เดี๋ยวเสร็จแล้ว
อุ้ยพี่เอ็กซ์ตัวนี้ใหญ่มากเขาขอบอก
อ๋อแกะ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 
เนี่ย ดูหงายมันหงายท้อง
แกะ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  แกะแกะแกะ
เขาแกะเป็นแล้วเขาจะแกะแบบคล่องแคล่วให้ดูค่ะ
อืม
เดี๋ยวดูนะคะวิธีการแกะแบบ
เอาเปล่าแหวว
คล่องแคล่ว นะ
อุ้ยลมมา
วราบเอ้ยมันจะมีพายุหรือเปล่า จะมีฝนหรือเปล่า
แล้วแต่เราไม่กินนะคะเราจะให้พี่เอ็กซ์กินเนื้อกั้งไป
พี่เอกกินเนื้อกั้งใช่ไหม
ครัวลุงตี๋นะฮะ เจอป้ายบอกว่า
แล้วซื้อของเบิร์ดมายังมา
ส่งทั่วไทย
ซื้อของเบิร์ดสองกระปุก
ส่งแช่เย็นส่งแช่แข็ง ส่งวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคุณจะบัง <laughs> ส่งวันนี้ ถึงวันถัดไป รอรับได้ที่หน้าบ้านโดย Inter Express Logistics เบอร์โทรศัพท์ 081-757-2153 โอ้มีส่งทั่วไทยด้วยครับ มีส่งทั่วไทยด้วย
ไปเชียงใหม่จะไปได้
นั่นน่ะสิครับผมว่า ต้องลองดูครับเผื่อคนเชียงใหม่ดูอยู่ลองสั่งดูนะ
ลองส่งไปเชียงรายก่อนไหม
แต่ ตลาดเชียงรายมีมาจากมหาชัย ของเขาส่งภายใน จับกันส่งออกกลางคืนเช้าเขาถึงก็ได้กิน เขาอย่าทำเป็นเล่นนะ อ่ะมาต่อ
หัวเนี่ยอร่อยมากนะ
ตัวต่อมามาอีกแล้วครับ
เขา ส่ง GPS ตรงนี้ก็รับประกันนะ
พี่สมชายใช่ไหมคะ
วันถึงวันเดียวถึงนะ
เดี๋ยวนี้ก็ต้องพัฒนาแล้วครับไม่งั้นอยู่ไม่ได้ครับ <laughs> โลจิสติกเพียบ
เขาจะบอกพี่เอ็กว่า
อันนี้อะไรครับ
ต้ม
หัวปลา
ปลาเก๋าจ้ะ
ต้มหัว
หัวปลาเก๋า
ปลาเก๋าต้มแต่ที่สำคัญคือ
เก๋าหรือย่ำ หัวปลาเก๋าเนาะเก๋าเก๋า
เก๋าหรือไม่เก๋าดูแล้วกันนะคะ
เก๋าเก๋า
เก๋านะคะ
เก๋า
เก๋าหรือเปล่าไม่รู้แต่เขาได้ตับมา
ไม่เก๋าก็เก๋าอะ
เขาได้หัวใจอ่ะของปลาเก๋ามา
ใครไม่เก๋าแต่
ปลาเก๋าก็อยู่ในชามเขาอ่ะ
แต่คนปากเก๋า
เก๋าไม่เก๋าไม่รู้แต่รู้ว่าจะกินตับปลาเก๋า เราจะไปกินตับกันนะคะ
พี่เอ็กซ์ช่วยตัดภาพน้องที่แบบเหงื่อ
หรือมาถึง ช่วงท้ายเนี่ยนะฮะ
ถามอยู่30 บาท
เรามาถึงถิ่นสับปะรด อะไรนะพันธุ์ตราดสีทอง
นี่ก็ลูกใหญ่นะเนี่ย
หวาน ต้องลองนะเพราะว่าธรรมเนียมที่นี่ ทุกมื้ออาหารจะต้องตบท้ายด้วย
มันจะแก้เลี่ยนและช่วยย่อย
สับปะรด อ๋อครับสับปะรดมันจะช่วย นะแก้เลี่ยนแก้เอือมช่วยย่อยได้ดีมันจะมีเอนไซม์
ใช่ใช่มันจะมีเอนไซม์
ใช่ใช่ใช่
ช่วยในการย่อย
อืม
พี่เอ็กซ์คุยไปเลยเดี๋ยวเขาจะกินให้ดู
เฮ้ย
พี่เอมีหน้าที่พูดเขามีหน้าที่กิน
อืม
ไม่เขาบอกว่าผู้หญิงก็ต้องกินสับปะรดผู้ชายต้องกินแตงโม
เหรอ
กินโชว์กินโชว์
ไม่
กินสับปะรดด้วยแตงโมด้วยได้ป่ะ
พี่เมย์พูดมาแบบนี้พี่เมย์ต้องบอกด้วยว่ามันเป็นยังไงมันทำไมถึงต้องกินสับปะรดทำไมถึงต้องกินแตงโมไม่รู้ฟังเอ้า
มา
ข้อมูลไม่ได้เลยอะ
กินแตงโมเขาบอกว่าเหมือนกับกินไวอาก้า
อืมแล้วกินสับปะรดอ่ะ
ขับรถช่วยทำให้กระชับ
เออนั่นนี่
ไม่จะบอกว่า สับปะรดเขาอะ
คือเหมือนอาหารญี่ปุ่น เดี๋ยวนะฮะเหมือนอาหารญี่ปุ่น อาหารญี่ปุ่นกินเมนูเสร็จจะต้องตามด้วยขิงดอง เพื่อตัด เพื่อจะได้ไปกินเมนูอื่นแต่อันเนี้ย
อุ้ย
หวานฉ่ำ
เนาะ
หวานฉ่ำ
ปกติสีแบบเนี้ยถ้าเราเห็นที่ไหนอะสีแบบเนี้ยขาวๆเนี่ยมันจะต้องเปรี้ยวไง
อืม
แต่ที่เนี้ยหวานหวานกรอบใช
ตัด สีทอง
มัน่สาดมันจะเข้ามาเลย
เป็นจุดเด่นของพันธุ์ตราดสีทองค่ะหวานกรอบฉ่ำโดยที่สีมันไม่ต้องฉ่ำ
ไม่ต้องสีส้มสีเหลืองๆนี่แหละมาถึงถิ่นสับปะรด เราต้องกินสับปะรด
แต่เราไม่เป็นสับปะรด
ไม่เป็นสับปะรดเลย
เราไม่กินสับปะรด
ตั้งแต่เป็นนักรีวิวเดี๋ยวนี้มุกเยอะ
เนี่ยเหรอ
หมด
เกรงใจป่ะ
อุ้ย อากูกินเก่งอะ
อันนี้เจ้ามือครับ
อากู อากูไม่ต้องกระชับอากูต้องกินแตงโมอืม
อะไรไม่ต้องมาชับใช่ไหม
อากูอะเรียกมาแต่อากูยังไม่ได้หยิบเลย
แตงโมเลย
<laughs> หมดแล้ว
ไม่เราต้องเอาใจคนขับ
ใช่ใช่เต็มที่เลยค่ะอากู บอกเลย เห็นไหม
กรอบบอกให้กรอบมันต้องกรอบเออ
มันต้อง